สวัสดีครับพบกับช่องสายมูพากิน Family นะครับ วันนี้เรามาที่วัด ดอนใหญ่ครับ วัดอยู่ที่จังหวัดปทุมนะครับคลอง 8 วัดนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามที่สุดของจังหวัดปทุมนะครับ อันดับแรกเราก็ นำรถมาจอดนะครับ ตรงนี้จอดเอกชนนะครับ ก็จะเสียค่าจอดประมาณคันละ 40 บาทนะครับ เก็บตอนขาออกครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับว่า มีที่ทำบุญอะไรบ้างนะครับ ที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในวัดกันแล้วนะครับ ก็จะมี โบสถ์เงินหลังใหญ่งามมากงามมากนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อโต แต่เราจะไปไหว้กันที่ จุด ไหว้ขอพร ปู่เวทกันก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ มากันเยอะมากนะครับ โบสถ์ตรงนี้ก็โบสถ์สี เงินนะครับ สวยงามมากนะครับ วัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ คือวัดดอนใหญ่คลอง 8 ปทุมธานีนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดไหว้ปู่เวทนะครับ ขอพรขอความมั่งคั่งความโชคดีร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวจุดนี้นะครับเรามาไหว้ พระข้างในในพระอุโบสถสีเงินกันก่อนนะครับ
ช่องหยอดเงินก็เรียกว่าช่องเงินช่องทองนะครับ มีเงินมีทองมาหยอดมาถวายของมาเสริมบารมี ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆหลายรอบใจเย็นๆโอกาสสำคัญก็เป็นโอกาสสำคัญทางดีถัดมา
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระในพระอุโบสถกันก่อนนะครับ ส่วนมาข้างในก็จะมีพระพุทธรูปคือพระพุทธรูปชื่อ พระใจดีนะครับพุทธรูปใจดีนะครับ ก็ มาไหว้มาขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งได้นะครับ ที่หลวงพ่อใจดีนะครับ
ให้ใกล้พระไว้ เราคนพุทธยังไงก็เข้าให้ใกล้พระไว้
ตรงนี้ก็จะบรรยากาศเย็นนะครับ เย็นเย็นสบาย
สาธุสาธุ ขยับเข้ามาลูกข้างหน้า ข้างหน้าว่างแล้ว
ตรงนี้ก็จะมาไหว้ขอพรปู่เวทกันนะครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็เยอะมาก ส่วนเจ้าหน้าที่ก็จะมีชุด ไหว้บูชานะครับ มีน้ำแดง มี สับปะรด มีฟักทองนะครับ ตรงนี้ก็ สวยงามนะครับ โดยเฉพาะวิวด้านหลังนะครับ ก็มีต้นไม้ขึ้นมาเหมือนกับ ธรรมชาติ ที่สวยงามนะครับ และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งของวัดดอนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็สามารถเลือกในการที่จะ บูชาปู่เวทนะครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เก็บบรรยากาศ ที่วัดดอนใหญ่นะครับ วันนี้คนมาทำบุญกันเนืองแน่นมากเลยนะครับ ตรงนี้คือวัดดอนใหญ่นะครับ ปทุมธานีคลอง 8 เป็นวัดที่สวยงาม อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ บอก ชุดบูชาปู่เวทเศรษฐีเรืองรองชุดละ100 บาทนะครับ ส่วนเศรษฐีกลางก็ชุดละ60 บาทนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นจุดรับแลกเงินจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่แล้วก็จะไหว้ปู่กันนะครับ ปู่เวทกัน ขอพรความมั่งคั่งความโชคดีความร่ำรวยนะครับ
ใช้บัตรหมายเลข 121นะครับถึง
จุดนี้เราก็ได้มาขอพรนะครับมาไหว้
200แล้วก็ต่อด้วยบัตรสีเหลืองนะครับ
วันนี้เครื่องไหว้ของเราก็มีสับปะรดน้ำแดงครับ
ตอนนี้ก็เป็นบัตรสีเขียวก่อนนะครับ
แก้วน้ำแดง
ก็โมทนาบุญสายทานบารมีศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มีโอกาสเดินทางมานะครับ
แล้วก็มีธูปขอตัวเลขไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ
สำหรับท่านใดจะไปลานพญานาคนะครับตอนนี้ไปได้อย่างเดียวคือรถวัดนะครับใช้รถรางวัดอย่างเดียวนะครับ
สำหรับผ้าแดงก็ผูกที่ด้านกระบองหรือว่า
รถส่วนตัวไปไม่ถึงแล้วนะครับ
ตรงที่เจ้าหน้าที่บอกได้เลยครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วัดดอนใหญ่คนก็มาทำบุญกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ธูปของเราออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัวได้แก่หมายเลข1นะครับ
นะครับเชิญเลยจ้ะนะครับไปรถรางวัดเลยรถที่วัดเลย
ขอพรขอโชคขอลาภไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ
รถส่วนตัวไปไม่ถึงแล้วนะครับเพราะรถส่วนตัวเต็มหมดแล้วนะครับไม่สามารถเข้าไปจอดข้างในได้
รัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ
ให้ขึ้นรถรางวัดไปเลยนะครับรถบริการทางวัด
อีกต่อไปจะเป็นตัวไหนนะครับ
รับส่งนะครับ
โปรดติดตามชมนะครับ มาใครที่มีเคราะห์ ก็ให้หมดเคราะห์ใครที่มีความสุขก็ให้สุขยิ่งขึ้นนะครับ มาขอพรปู่เวทกันนะครับ ที่วัด ดอนใหญ่ปทุมธานีคลอง 8นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บตัวเลขไปฝากนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ หมายเลข 1นะครับ
กองกุศลศรัทธา
ตอนนี้เราก็ได้จุดธูปเสี่ยงโชคกันแล้วนะครับเพื่อนๆที่เห็นนะครับเอาไปฝากในงวดวันที่ 16 กรกฎาค
นะครับก็ได้เชิญเลยนะครับพี่น้องมีโอกาสก็ เสริมตัวบุญศรัทธาอันเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณด้วยกันน้อมตั้งใจ
ม 2568เนี่ยนะครับ
ให้โอกาสที่ดีนะครับเรามีโอกาสมาก็ขออนุโมทนาสายทานบารมี
เพื่อนๆตาดีก็ดูนะครับแต่แอดเห็นนี่คือ 173 นะครับ
เป็นมงคลแก่ตัวเราครอบครัวของเรานะครับเรามีโอกาสก็ทำบุญ นะครับสร้างบารมีกันให้ทั่วนะครับตั้งใจนะครับเรามีโอกาสก็ตั้งใจไว้
เอาตัวเลขไปฝากนะครับ ขอพรปู่เวทเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะมีแต่คำว่าโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
นะครับให้มีโอกาสที่ให้เป็นมงคลแก่ตัวเราครอบครัว
เรื่องอุปสรรคอะไรใดก็จะไม่ติดไม่ขัดนะครับใครมีโชคก็ขอให้มีโชคดีนะครับ
นะครับเสริมเติมบุญศรัทธาอันเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็อนุโมทนาบุญ
ใครมีสุขก็มีสุขยิ่งขึ้นครับ ใครมีเคราะห์ก็ให้เคราะห์สลายหายไปนะครับ
นะครับเรามาเสริมเติมบุญศรัทธาจะกราบไหว้ขอพร นะครับเข้าชมข้างในได้เลยครับเข้าชมข้างในได้เป็นมงคลเรียนเปิดตู้กระจกบุญบารมีศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับเราจะนั่งรถไปไหว้พญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับ
นะครับที่ได้มีโอกาสเดินทางมาสำหรับกองบุญต่างๆนะครับเปิดโอกาสให้ท่านได้ทำบุญ
โดยจะมีรถ ที่ทางวัดจัดไว้ให้ครับ วัดดอนใหญ่นะครับสามารถ
นะครับตามอัธยาศัยเลยนะครับแล้วแต่ความเรา
ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปไหว้
สำหรับลานของ
พญานาคครับ องค์สีขาว
องค์พระท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็น
ตอนนี้ก็จะ
การดอกไม้บูชาขอพร
อยู่จุด นั่งรอรถนะครับโดยเฉพาะเข้าคิวนะครับตอนนี้รอรถอยู่นะครับ
ขอโชคขอบารมีนะครับขอลาภบารมีของท่านปกปักรักษาคุ้มครอง
เที่ยวนี้ไปก่อนเดี๋ยว
นะครับให้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับเป็นมงคลแห่งความสุข
รอเที่ยวหน้านะครับเที่ยวหน้า บริการฟรีนะครับ ใครที่
นะครับท่านมีโอกาสมาแล้วสำหรับงานจะมีป้ายสีแดง
สามารถบริจาคก็มีตู้บริจาคนะครับ ตรงรถตรงนี้นะครับ
นะครับเพราะท่านถึงที่มาประคุณของท่านและธรรม
หลังจากได้นั่งรถนะครับ ก็จะข้ามฟากมาอีกที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่อีกฝั่งตรงข้ามกับวัดดอนใหญ่นะครับ ที่จอดรถตรงนี้ก็วันอาทิตย์คนมาเยอะมากนะครับ เอากลุ่มนี้มาจากนนทบุรีใช่ไหมคุณ มาจากนนทบุรี รถก็จะมีมาเรื่อยๆครับ ไม่ได้รอนานมากนะครับ เดี๋ยวไปไหว้ ข้างในกันครับพญานาคสีตระกูลนะครับ สีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ แล้วเราก็มาถึงจุด ไหว้พญานาคกันแล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นศาลา ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ข้างในสวยงามมากนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ โดยตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ถวาย ชุดบูชาพญานาคนะครับ ชุดละ
ตามกำลังศรัทธา
50 60 ชุดละ 100 มี
60 100มีสามแบบ
หลายแบบนะครับ แล้วเราจะบูชาจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ว่าเราจะ ไปไหว้ข้างในนะครับ ขอพรความมั่งคั่งความโชคดีเปิดโชคเปิดลาภกันนะครับ วันนี้คนมาเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูจุดทางเข้าครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปไหว้ข้างในกันนะครับเพื่อนๆ จุดนี้ก็จะมีจุดไหว้ศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ แล้วก็ ไหว้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ก็ อธิษฐานตั้งจิตแล้วก็สามารถลอดบ่วงพญานาคเข้าไปเปิดโชคเปิดลาภกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ขอให้มีทรัพย์สมบัติ เยอะๆนะครับ ตลอดปีตลอดไป ทรัพย์ หาได้ง่ายนะครับ และตรงนี้เรากำลังจะลอดบ่วงเข้าไปนะครับ ลอด เดินเข้าอีกทางแล้วก็เวลากลับก็อีกทางนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าบ่วงพญานาคนะครับ มาขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดความมั่งคั่งสวัสดีความโชคดีมีสุขนะครับ คนเยอะมากนะครับ วันนี้เข้าไปข้างในกันนะครับ ตรงนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ก็ เปิดให้นักพรมน้ำมนต์มาด้วย ตอนนี้ อากาศดีไม่ร้อนเทวดา พรมน้ำมนต์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดโชคเปิดลาภข้างในกันนะครับ เพื่อนๆ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมาเจอพระอุปคุตนะครับ ขอโชคขอลาภเปิดดวงให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่รับชม ทางช่องสายมูพากิน Family นะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกันไปต่อนะครับ ข้างในตรงนี้ก็ โดนเหรียญเสี่ยงทายนะครับ สนุกสนุก
ด้านล่างเป็นแสนมั้ง
ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยงามขนาดนี้นะครับ ถ้าเสร็จนี่ก็จะประมาณไหนนะครับ เป็นวัดที่สวยงามอีกที่หนึ่งของ จังหวัดปทุมธานีลำลูกกาคลอง8ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกับ ทาง วัดดอนใหญ่นะครับ ทางนี้ก็จะมีรถนำมาส่ง ทางรถทางวัดนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ โดยเข้ามาข้างในก็จะเป็น พระปางเปิดโลกนะครับ เปิดโลกเปิดทรัพย์เปิดดวงหนุนนำดวงนะครับ ตรงนี้จะมีพระนาคหลายองค์มากนะครับ
เมื่อก่อนไม่มีนะเนี่ยอย่างนี้
แต่ส่วนมากจะเป็นสีขาวสวยงามมากครับ
ก่อนยังไม่ได้สร้างเลยก่อนนะ แต่โรงเรียนอยู่มั้ง
ตรงนี้ก็ สามารถมาเปิด โชค เปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดขุนทรัพย์ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำการเปิดช่วงเปิดโชคเปิดลาภกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่รับชมช่องสายมูพากิน Family นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องสายมูพากิน Family นะครับว่า คลิปหน้าเราจะไปมูไปทำบุญที่ไหนนะครับ ตรงนี้คือวัดดอนใหญ่ ปทุมธานี ลำลูกกาคลอง 8ครับ เพื่อนๆก็สามารถมา มูหรือว่ามาทำบุญกันได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม